เราไปดูบรรยากาศตรุษจีนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันก่อนค่ะ ชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเดินทางมากราบไหว้ขอพร องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมแม่ฮ่องสอนเนื่องในวันตรุษจีน ที่เทวสถานวิหารเจ้าแม่กวนอิมจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีคนไทยเชื้อสายจีนและชาวแม่ฮ่องสอน เดินทางไปกราบไหว้ขอพรต่อองค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม พร้อมขอโชคลาภเทพเจ้าไฉสิงเอียะ เนื่องในวันตรุษจีนกันไม่ขาดสาย ขณะผู้ที่เกิดในปีกุล ปีขาน มะเสง ปีวอกต่างพากันเข้ามาแก้ชงต่อองค์เทพเจ้าไท่สวยเอียะหรือเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตา เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายกันอย่างไม่ขาดสายเช่นกันค่ะ
โดยทางเทวสถานวิหารเจ้าแม่กวนอิมแม่ฮ่องสอน ได้จัดตั้งโต๊ะพิธีกราบไหว้ขอโชคลาภต่อองค์ไฉซิ่งเอี๊ยะเทพเจ้าแห่งโชคลาภซึ่งตามความเชื่อเล่าว่าองค์ไฉซิ่งเอี๊ยะจะลงจากสวรรค์มาประทานพรและโชคลาภให้กับมวลมนุษย์เนื่องในวันตรุษจีนหรือปีใหม่ โดยถือเอาฤกษ์เวลาเหมาะสมในการกราบไหว้ขอพรและขอโชคลาภตั้งแต่เวลา 5:30 น.จนถึง 9:30 น.ของวันที่ 29 มกราคม 2568 นอกจากนี้ยังมีหญิงสาววัยรุ่นหลายคน พากันสวมชุดกี่เพ้าสีแดง มาถ่ายภาพเซลฟี่ นำไปโพสต์ลงทางโซเชียล สร้างสีสันบรรยากาศในช่วงเทศกาลตรุษจีน ทำให้ศาลเจ้าแม่ฮ่องสอนแห่งนี้คึกคักเป็นพิเศษค่ะ พาไป